ผักกวางตุ้งนะคะอันนี้
อือหือ
ทานข้าวร้อนๆค่ะ อร่อยจริงๆ
เริ่มต้นคลิปด้วยการปั่น อ่าปั่นมาเรียบร้อยอ่าสวัสดีครับป้าบัว
อ้าว ดี
เริ่มต้นมาเห็นปั่นเครื่องอยู่
<laughs> สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องโดโด้พาเที่ยว พ่อลูกเที่ยวกินกันตามสบายนะคะ อ้าว มาคลิปใหม่อีกแล้ว วันนี้ เราวันนี้ทำคลิปหมูหมู อะไรก็ลงด้วยหมู <laughs> สะดวกดี แล้วก็แปลก บางคนก็ยังไม่ทราบเลยว่า อ้าว แกงเหลืองกับหมูได้เหรอ
เนี่ยผมนี่แหละไม่รู้
อร่อยมากเลยค่ะ ยิ่งหมูสามชั้นแล้วโอ้โห ถูกใจเลย
ผมไปร้านข้าวแกงใต้พอแกงเหลืองก็มีเคยทานแต่เป็นปลา
มันมันทานได้เยอะค่ะทั้งกุ้งทั้งปลาทั้ง
อืม
เอ่อ แต่ไม่มีนะ แกงเหลืองกับไก่เนี่ยไม่มีนะคะ แกงเหลืองกับเนื้อก็ไม่มีแต่แกงเหลืองกับหมูมีค่ะ
อ่า โอเค
มีแน่นอน แม่บัวเนี่ยชอบกินมาก ยิ่งหมูสามชั้นแล้วชอบ นะคะ วันนี้แม่บัวแกงกับหมู หมูสามชั้นผสมสันคอ นะเพราะวันนี้เรา
อืม
เอ่อ ซื้อมาด้วยกันอยู่แล้วนะคะ สามชั้นกับสันคอ อ่า ก็มีเครื่องแกง เครื่องแกงของเราก็มีพริก
เมื่อกี้ที่ปั่นไปอะนะเนาะฮะ
อืม พริก อ่า พริกกะเหรี่ยง อ่า เนี่ยใช้พริกกะเหรี่ยง เนี่ย เครื่องแกงจริงๆจะใช้พริกกะเหรี่ยงนะคะ
อืม อืมที่เอาลงไปปั่นเมื่อกี้นี้แหละ
เออที่เอาลงไปปั่น พริกกะเหรี่ยง หัวหอม นะคะ แล้วก็กระเทียม
ขมิ้น
ขมิ้น เออ
อืม
ขมิ้นเราไปปั่นแล้วเหลือแค่นี้ มันไม่ค่อยเหลืองขมิ้นนี้ ก็เลยแซมด้วย เครื่องแกงส้มจากตรังนะคะ
อืม
เนี่ยของของก็ใช้ขมิ้นแก่
อ๋อ
เหลือง อ่า เอาสีสัน แต่เราน่ะไม่เชื่อมือใคร ว่าเขาใส่อะไรบ้างเราไม่รู้ นะคะ แต่แน่นอนเลยแกงส้มเนี่ยเน้น เน้นกระเทียมไว้ให้มาก
ครับ
นะคะ เน้นกระเทียม แล้วก็มีกะปิ วันนี้ไม่แกงส่วนใหญ่ที่แม่บัวแกง แม่บัวจะแกงกับมะนาวนะ มะนาวแต่มะนาวแพงมาก
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าเพราะมะนาวแพงไม่แกง อยากจะแกงกับมะขามเปียก
ครับ
พอดีท่านดรสุเมธเอามาฝากจากสตูลโลนึงแกะ แกะเม็ดออกหมดเรียบร้อยแล้วมะขามใหม่ สีแดงไม่ดำ แล้วก็ใหม่หอมก็เลยเอามาแกง นะคะ
อืม
เออแล้วแม่บัวอาจจะบีบมะนาวใส่สักซีกหนึ่ง
อืม
เพื่อความกลมกล่อม อ่าแกงเหลืองก็ต้อง มันไม่มีอะไรมากก็ต้องใส่น้ำตาลด้วย นะคะ แล้วก็ใส่รสดีด้วย เพราะมันน้ำเปล่าๆเลย
ครับ
นะคะ มันไม่มีตัวอะไรที่จะปรุงรสเลย นะคะ อ่ะเราก็เสร็จแล้ววันนี้เราแกงกับอะไรรู้ไหมคะ ผักกวางตุ้ง พอดีเด็กซื้อมาไว้แม่บัวอูเดี๋ยวมันจะเหี่ยวแซะก็เลยเออเอามาทำ
จ้ะ
คลิปซะ มันก็โอเคหมดลงตัวนะคะ
อ่า
เดี๋ยวแม่บัวจะแกงให้ดู
ปั่นมาแล้วนี่อยู่ในนี้แล้ว
ปั่นมาแล้วเครื่องแกง
อ่าป้าบัวเปิดดูหน่อยที่ละเอียดประมาณไหนครับ
ค่ะ
นี่ที่นะ
เนี่ยเรื่องอ้อยเลย
อ่า
นะคะ
ไปเดี๋ยวไปลงหม้อกัน อืม
เดี๋ยวไปปั่นเองก็ได้
อ๋อ อีกรอบหนึ่งก็คือเติมกะปิ
ค่ะ ทีเดียวไปเลย
อืม
ไม่ปั่นเอง
เติมกะปิเรียบร้อย
อ่าพอเราปั่นเครื่องแกงมาแล้วก็ใส่
อืม แม่เหลืองดี
เออต้องให้เหลืองแกงเหลือง
อ่ะล้างครกล้างครก
ล้างโคกน้ำล้างโคกค่ะ เนี่ยน้ำแกงสวย
อืมสีสวย
ไม่กล้าใส่น้ำมาก เพราะถ้าใส่น้ำมากมันใสไม่อร่อยค่ะอาจารย์
ค่อยๆเติมทีละน้อยใช่ไหมฮะอ๋อ
ค่ะ
อ่ะรอเดือดนะ
ไปนะคะ
เดือดแล้ว
อ้าวเดือดแล้วเราใส่หมูเลยค่ะ ใส่หมูเลยนะคะ เนี่ยเราใส่หมูสามชั้น สันคอ ไป
อืม
ใส่น้ำตาลปี๊บ
อ่าปรุงด้วยน้ำตาลปี๊บ
ก้อนหนึ่งนะคะ ค่ะปรุงรส จะให้เดือด
ป้าบัวเอามะนาวมาละเตรียม
เตรียม
เตรียมมะนาวเตรียมมะขามเปียก
ค่ะเตรียมผัก
อ่าผัก
จบแล้ว
โอ้
ใส่ก็จบแล้วแกงส้มนี่มันง่ายบ้าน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 เพราะนี่แหละพื้นฐานชาวบ้าน
ครับ
ง่ายที่สุดคือแกงส้ม
มีมีพริกแกงก็นั่นแหละ
อ่าตามพริกแกง
มีข้าวมีผัก
แม่กระเทียมที่แม่หั่นน่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ
หมูสุกน้ำมะขามลง
ใส่น้ำมะขามเปียกเลยน้ำน้ำมันใหม่มันไม่ดำอาจารย์
แกงส้มก็จะสีสวยเนาะ
ค่ะสีต้องต้องพริกกะเหรี่ยง ตามที่เคยบอกไว้ ชอบเยอะ
อืม เหมือนกันไหมรสชาติก็เหมือนกับปลาแกงปลาใช่ไหมฮะ
เหมือนกันค่ะ
มะนาวลงไป
แกงส้มก็ต้องเปรี้ยวหน่อย เนี่ยแกงให้น้ำขุ่นๆอย่างเงี้ยอย่าใส่ ถ้าแกงเหลืองใส่แล้วก็จบเลย
อืม
ครูเนี่ยจะไม่ใส่เกลือใน
อื
ในแกง
ม
ครูกลัวเค็มอย่างเดียว
เติมน้ำปลา
ใส่น้ำปลาหน่อยนึง รสชาติกลมกล่อมนะ เสร็จแล้วก็ใส่ผักโอ้โห น้ำแกงสีสวยมากนะจ๊ะ อ้อมนิดนึง ผักกวางตุ้งนะคะอันนี้
อือหือ
ทานข้าวร้อนๆค่ะ อร่อยจริงๆไม่บวมเลยไม่โกหก
อื้อหือ
อืม เสร็จแล้วนะคะ แกงเหลืองหมูสามชั้น
โอ้น่ากินมากเลย
นี่ค่ะ เห็นไหมเห็นมันๆด้วย
อ่าถ้วยใหญ่ไปไม่ต้องตักเต็มถ้วยนะป้าบัว
ได้เลย
<laughs> นี่แหละขนาดนี้แหละกำลังสวย
หมดหม้อเลย
อ่า มาแล้ว
ก็บอกให้ตักเต็มถ้วยไงพอได้ไง
<laughs>
หลายอยากกินข้าวเลย
อืม ข้าวข้าวร้อนๆสักจานนะป้าบัว
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี อ่า เสร็จอีกหนึ่ง เมนูนะคะ เป็นเมนูแกงเหลือง แกงเหลืองหมูสามชั้นนะคะ กับเอ่อผักกวางตุ้ง อย่างงงนะ ว่าทำไมหมู แกงเหลืองได้ได้ค่ะ แกงได้หมู แกงปลาแกงกุ้ง แต่เนื้อไก่ ไม่เคยเห็นนะคะ
อืม
แต่ใครอยากแกงก็ป้าบัวไม่ว่า แต่นี่หมูสามชั้นนี่ป้าบัวรับประกันเลยว่าอร่อยมาก ปลาไม่มีหมูมีแกงได้ค่ะ นะคะ วันนี้ก็ เสร็จแล้วนะคะ ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่าน ไปลองทำดูง่ายมากเลย เป็นเมนูที่ง่าย ง่ายจริงๆ แต่ต้องแกงให้เป็น นะคะ แกงเหลืองนี่ต้องอย่าให้น้ำใสมาก ต้องน้ำ น้ำอย่าให้ขุ่นมากก็พอดีพอดีนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะ แล้วก็พริกแม่บัวก็สอนไปหลายครั้งแล้ว ให้ใช้พริกขี้หนู กะเหรี่ยง เพราะว่าน้ำแกงมันจะเหลือง น้ำแกงสีมันจะสวย นะคะ วันนี้ทั้งๆที่เราไม่ได้แกงมะนาว แต่เราแกงกับ มะขามเปียกก็อร่อยได้ คือการแกงเหลืองไม่จำเป็นนะ ต้องมะนาวมะขามเปียก ส้มแขกตะเกียะ ก็แกงได้
อืม
หรือจะแกงอะไรกับผลไม้ที่มันเปรี้ยวๆเช่น
นะที่มีรสเปรี้ยว
มะม่วง มะดัน แกงได้หมดค่ะ
อ๋อ
ที่มันเปรี้ยวแกงเหลืองนี่ได้หมดเลย มะขาม มะขามสดนะคะ เราเอามาต้ม
อืม
อ่า แล้วก็เราก็เอาแต่น้ำมันก็
อืม
อร่อย
เดี๋ยววันหลังป้าบัวค่อยทำให้ดูก็ได้
มะขามสด
ผมผมได้ยินเนี่ยไม่เคยไม่ไม่เคยเห็นไม่เคยชิมเลย
ค่ะมะขามสดนี่เราเอามาต้ม
อ๋อ
ให้มันสุก แล้วเราก็เอา เอาแต่น้ำอะค่ะเอาแต่
อย่างนี้ก็บัวบอกเปรี้ยวๆตะลิงปิงอะไรก็
ได้หมดเลยค่ะ
โอ้มันเปรี้ยวเนาะอ่า
มะดันตะลิงปิง มะม่วงเปรี้ยว เอ่อ แล้วก็มะขามเปรี้ยวขอให้เป็นของเปรี้ยว
อ่า
ก็แกงเหลืองได้หมดค่ะ
เดี๋ยววันหลังป้าบัวก็ทำให้ลูกหลานดูหน่อยแล้วกัน
นะคะ แล้ว กลัวจะถูก เอฟ ซี ว่าป้าบัวทำอะไรไม่เป็น ทำแต่แกงเหลือง ชอบอะค่ะ คน
อืม
เราคนอ้วนนะคะ มันไม่ มัน มันจัดการกินแกงเหลืองนี่ มันไม่มีคอเลสเตอรอล นะคะ
ใช่
อืมก็วันนี้ก็ฝาก
เผาผลาญด้วย
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เอ่อ ช่องโดโด้พาเที่ยว ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ซับสไครบ์ แม่บัวก็ว่าตามกันนะนะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้เอฟ
ครับ
ซี ทุกคนนะคะ เจริญอาหารนะ ไปลองทำดู มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณป้าบัวครับ อ่ามาถึงบ้านแล้วพี่โดครับสวัสดีครับครูตั๊ก
อ่าสวัสดีค่ะ เอฟซี มาทานด้วยกันนะคะ
อ่าวันนี้นี่เอากับข้าว
ทาน
ร้าน
ทานป้าบัว
ป้าบัว
จะกินแกงเนี่ย
มาให้ครูตั๊กชิม คุณรู้ไหมอันนี้อะไรอ่ะคุณทายซิแกงอะไรเนี่ย
แกงเหลืองน่าจะเป็นแกงเหลือง
แกงเหลืองใส่อะไร
ใส่ใบ
ดูยัง
อะไรล่ะ ผักกวางตุ้ง
เออแต่อันเนี้ยเออเคยกินหรือยัง
กับหมู เคยกินแต่แกงเหลืองไอ้ปลากระพงใส่หน่อไม้
อ่าลองชิมดูสิ
ลองชิมดู
พวกเราไม่คุ้นใช่ไหมไม่คุ้นที่จะใส่หมู แต่ว่าป้าบัวบอกว่าทางใต้เนี่ยเขาทานกันนะ
อืมอร่อย
อร่อยไหม ไงทานได้
รสชาติกลมกล่อม
อืมกลมกล่อมกลมกล่อมครับ อ่า
ไม่เผ็ดมาก
เอามาให้ครูตั๊กชิม
ใช้ได้ค่ะ
โดโด้ไม่ถนัดฮะวันนี้เมนูบนโต๊ะของป้าบัวนี่มีแต่เผ็ดๆพี่โดโด้ก็เลยสมัครใจทานโจ๊กครับ งั้นก็คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ พามาให้ครูตั๊กเทส เรียบร้อย
อร่อย
ถ้าชอบ บอกหน่อย
อ่าแล้วว่าไงกดอะไร
ได้แล้วแชร์
กดอะไร
กด subscribe แล้วก็ด้วยแล้วก็ด้วยหน่อยนะครับ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย